10 ปีลำ 20 ปีลำจังเห็นองค์มายามมังพี่น้องเอ้ย เขาขึ้นเล้าจังเห็นเจ้าดอกเทียเดียวนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาบ่ได้ไปสนามโคกระบือนะครับ บ่ได้ไปเปิดราคา เลยมาท่งมาทา มาเบิ่งงัวเบิ่งควายครับผม นี่ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างไปเบิ่งว่างัวควายเป็นจั่งใด นี่เลี้ยงไว้บ่แม่นน้อยครับ นี่เลี้ยงไว้หลายอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวย่างเลาะไปเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวย่างลงไปซะก่อน นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสุริยาเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี่หลังจากฝนตกนะครับนี่ ฝนตกน้ำกำลังเริ่มท่วม ท่วมหญ้านะครับ หญ้ากำลังเกิดครับนี่ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งควายกันครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งควายนี่ครับ เพิ่นเอามาล่ามไว้ท่ง โอ้ งามตัวครับควายตัวนี้แหม ควายงาม ควายแม่นี่มันแม่ใหญ่ โอ้ ลูกกินนมแม่นลูกของโตใดนอนี่ นี่มา มา มาเร็ว นี่ควายน้อย นี่ ลูกก็กินนมดี สีผิวพรรณดี นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเอฟซี เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ ช่วงระยะนี้มันราคาบ่แพง เฮาก็เลี้ยงไว้นะครับ นี่มาหา เอามาหา โอ้ มาหาพ่อใหญ่ ควายแม่สาวน้อยตัวนี้ แม่สาวน้อย เดี๋ยวเบิ่งลูกโตกินนมซะก่อน มันลูกของโตไหนนอนี่ก็ยังขาวจน เอ้า ลูกก็ลูก ลูกแม่อย่างดี ป๊าดโถ ลูกแม่อย่างดีครับพี่น้อง ช่วงระยะนี้พี่น้องก็ราคามันบ่แพง พี่น้องก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับผม เลี้ยงไว้ซะก่อน ให้ราคามันขยับขยับขึ้นซะก่อน พี่น้องยังค่อยเอาไปขายกันนะครับผม ควายงาม มีหญ้ากำลังเขียวครับ หญ้ากำลังเขียว นี่เลี้ยงไว้บ่มีขาดทุนครับ มีตั้งแต่ได้กำไรอย่างเดียวครับ อย่างน้อยๆก็ได้มูล ได้ไปใส่ไฮ่ใส่นาครับ ใส่ท่งใส่ทา ใส่ต้นไม้ต้นไหลนะครับ นี่เดี๋ยวเป็นย่างไปหาเบิ่งตัวนี้ โอ้ นี่ โอ้ แสดงว่าลูกกับแม่ อันนี้ลูก ลูกกับลูกแม่ แม่กับแม่ เพิ่นเลี้ยงควายไว้อยู่บ้าน โอ้ งาม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง ย่างไปเบิ่งอีกนะครับ นี่ครับ โตงาม โอ้ ย่างไปเบิ่งกันนะตัวนี้นะ ย่างเบิ่งหม่องนี้ก่อนครับผม นี่ครับ นี่เพิ่นปล่อยไว้ท่ง เพิ่นบ่ได้ล่ามครับนี่ เพิ่นบ่ได้ล่าม โอ้ นอนเป็นตาเย็นดีเนาะหล่ะเนาะ นี่ มาหาควายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เออ มา นี่ มาหาพ่อใหญ่ โอ้ย พ่อใหญ่มาถ่ายรูปเสื้อดอกให้พี่น้องเบิ่ง กินหญ้าไปเนี่ย กินหญ้าไปล่ะ กินหญ้าไปนี่ เป็นตาฮัก ตาฮักครับพี่น้อง นี่เป็นตาฮัก ควายน้อย เกิดใหม่ๆนะครับนี่ ว่ามันลูกแฝดพุ่นละ มันซ้ำกัน แต่ว่าโตนั้นมันโตผู้ โตนี้มันโตแม่ มาเบิ่งกันนะ มา นี่ธรรมชาติเฮาเนาะครับ ก่อนลงไฮ่ลงนา ก่อนหว่านข้าว ก่อนดำไฮ่ดำนา นี่เพิ่นก็เอามาล่าม นี่เพิ่นบ่ทันได้ไถหดครับพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ไถหด คันพี่น้องบ่ทันได้มีความจำเป็นพี่น้องก็เลี้ยงไว้ซะก่อนจังซี่แหละครับเพิ่นก็เลี้ยงไว้ ถ้าออกลูกแม่แพร่พันธุ์ ออกแม่แพร่พันธุ์ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งคู่นี้กันครับผม นี่ครับมาเบิ่งควายงามๆโอ้ยลำคอไหม เขาดีลำคอใหญ่ ไปลูกหลาลูกกันนะลูกให้พี่น้อง FC เบิ่งกันนะ ไปเร็วลูกเร็ว ไปเร็วไปเฮ้ย นี่ โอ้ควายเถิกบักเถิกน้อยตัวบักหลาน้อยตัวนี้ไหม นี่คันโยตลาดนี่ก็คันแม่นเพิ่นเอาไปตลาดนี่ก็สิ คันแม่น ก็สิประมาณหมื่นกว่าแต่ว่านี่ตามผมเบิ่งแล้วก็หลัก 20,000 เพราะว่าควายมันงาม ควายตัวนี้มันงาม มันลูกพอบอกพอพันธุ์ดี 2-3 หมื่นพู้นแล้วนี่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิขายดอกแต่ว่าคำนวณซื่อๆดอกครับผม ควายตัวนี้ก้นหมูงามตัดย่างดีลำคอใหญ่โอ้ลูกพอพันธุ์ดีพุ่นตัวนี้แม่ นี่ไทยพี่น้องมื้อนี้ควายเถิก นั่นควายแม่สายเบือแสดงว่าสายเบือเพิ่นลงเนาะครับ สายเบือลงเพิ่นบ่ได้มัดคันแม่นเพิ่นมัดเอาแนวมัดท้องดึงขึ้นมานี่ก็สิไข่นะครับก็สิขึ้นง่าย อันนี้ เอา มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับควายงามๆตามทงตามไฮ่ตามนาวันนี้ ไปย่างมาเลาะเบิ่งกันเด้อบัด ไป เป็นยังไงอีหละบอก กินหญ้าไป กินหญ้าบ่มานี่ กินหญ้า นี่ครับ อ่ะควายงามมันยังไปหาแม่ ไปครับย่างไปเลาะทางนี้ เอามื้อนี้บ่าวสุริยะกะถ่ายควายงามๆควายตามทงไฮ่ทงนามาให้พี่น้องเบิ่งครับช่วงระยะฝนตกนะครับฝนตกลิ้น ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับแม่งามๆ โอ้กินนมดีเนื้อหนังมังสาดี นี่เรียนโอ้หัวจักคว่ำ นี่หัวจักคว่ำนี่นะเป็นตะหักโอ้ยลูกตัวใดเนาะบัดนี้ พอดีเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เอาถ่าย เอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมาถ่ายควายพี่น้องเบิ่งมาลูกหลาโอ้หูเห็นไหม พอพันธุ์ดีดีครับนี่ลูกตัวนี้จะสั่นโมแลนมาหาคนในพบอันหูจักคว่ำกินนมอิ่มแล้วนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมั่งมีสีสุขร่ำรวยครับคิดเงินในเงินคิดทองในทองครับ ให้อายุมั่นขวัญยืนทุกผู้ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวสุริยะก็ขอสวัสดีครับ